สวัสดีค่ะใครค่ะ
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
สวัสดีค่ะอยู่นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วยทวดกินข้าวเยอะๆนะครับ
เอา
ช่วยกินดูเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับก่อน
เอาใหม่ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีด้วย สวัสดีค่ะใครค่ะ
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
สวัสดีค่ะอยู่นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วยทวดกินข้าวเยอะๆนะครับ
เอา
ช่วยกินดูเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับก่อน
เอาใหม่ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีด้วย สวัสดีค่ะใครค่ะ
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
สวัสดีค่ะอยู่นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วยทวดกินข้าวเยอะๆนะครับ
เอา
ช่วยกินดูเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับก่อน
เอาใหม่ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีด้วย สวัสดีค่ะใครค่ะ
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
สวัสดีค่ะอยู่นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วยทวดกินข้าวเยอะๆนะครับ
เอา
ช่วยกินดูเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับก่อน
เอาใหม่ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีด้วย สวัสดีค่ะใครค่ะ
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
สวัสดีค่ะอยู่นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วยทวดกินข้าวเยอะๆนะครับ
เอา
ช่วยกินดูเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับก่อน
เอาใหม่ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีด้วย